สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinlo สองเก้า ค่ะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยหลายต่อหลายครั้งนะคะ ที่ฉากข้างหลังห้องของปิ่นอะคือมันเปลี่ยนไปใช่ไหมมันจะออกแนวแบบ มีความไม้มีความอะไรอย่างนี้คือ มาอยู่บ้านที่พิษณุโลกได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่คืออะไรไม่เคยได้ไปเที่ยวคาเฟ่ที่ไหนเลยหนึ่งก็คือเพราะสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ แล้วก็สองก็คือแบบโหทำนู่นทำนี่ไม่มีเวลาได้ไปจริงๆนะคะ แต่วันนี้เนี่ยแหละปิ่นจะพาทุกคนเนี่ยนะคะ ไปเที่ยวคาเฟ่เอาใกล้ๆบ้านปิ่นก็พอค่ะ <laughs> เรามาดูซิว่าแถวๆบ้านปิ่นนั้นนะมีคาเฟ่อะไรที่น่าเที่ยวมากในจังหวัดพิษณุโลกไปดูกันค่ะเดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อน
ร้านแรกนะคะ ชื่อว่าร้านหุ่นไลกานะคะ ร้านนี้เนี่ยอยู่ห่างจากบ้านปิ่นแค่โอ้ยไม่ถึงหนึ่งกิโลด้วยซ้ำไปนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยค่ะจะอยู่ที่บ้านทองหลางนะคะตำบลมะขามสูงจ้ะก็มาจากแยกแสงดาวได้แค่ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ถึงเลย
แรกนะจ๊ะเป็นอ่าคาเฟ่ที่มีห้องพักให้ด้วยนะคะ ชื่อว่าหุ่นไลกาค่ะ ขับรถมาแป๊บเดียวจากบ้านค่ะ ห่างกันแค่ประมาณ เก้าร้อย เมตร มีเช็คอินรีสอร์ทด้วย โอ้ยนี่ทางเข้าเหรอวะ โอ้ยดูสิ ธรรมชาติสวยสดงดงาม ฉันไม่ได้มาคาเฟ่นานแค่ไหนแล้ววะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก ดู โอ้โห เดี๋ยวไปกินก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา ถ่ายรูป นี่นะจ๊ะก็อยู่ติดท้องลุ่งท้องนาแบบนี้เลยว้ายสวยว้าย และนี่คือคาเฟ่ของเขาโอ้ยสวยว่ะแก นี่ท้องนาบ้านฉัน แบบถ้าเป็นช่วงที่เขาทำนากันมันก็จะขึ้นแบบเออสวยไงแต่อันนี้ก็คืออะไรกำลังช่วงไถกวานไถหว่าน <laughs> ก็จะมีแต่ขี้โคลน
ค่ะร้านหุ่นไล่กานะคะก็จะเปิดบริการให้ทุกวันนะคะแต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยค่ะก็เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มค่ะและนี่ก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะก็จะมีเมนูอยู่ตรงนี้สั่งที่นี่ได้เลยจ้าอุ๊ยน่ากินอ่ะ ร้านนี้มีโซนให้นั่งหลายโซนมากนะคะแต่ถ้ามาในช่วงนี้นะคะแนะนำให้เป็นด้านในนะคะห้องแอร์เย็นๆสบายนะคะตกแต่งสวยงามนะคะกุกระจกโดยรอบดูกว้างขวางนะคะแล้วก็เห็นวิวรอบนอกนะคะสวยงามมาก
นี่เลยนะคะเมนูที่ปิ่นเลือกมา อะไรวะ <laughs> Fresh Orange Ball Coffee นะคะก็จะเป็นแบบว่าเออน้ำแข็งลูกส้มประมาณนี้เลย สวยน่ากินมากส่วนอีกอันนึงที่สั่งมานะคะก็จะเป็น Coffee Lychee Smoothie นะคะ น่ากินน่ะน่ารัก แล้วก็เป็นนี่หม้อแกงโบราณจ้ะ คือก็คือโบราณจริงๆ เฮ้ย มันไม่ใช่ไข่มุกเว้ย ไม่ มันกัดไปละตัวแบบ ใช้แบบเทคนิคออริกูล่า <laughs> ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่คือแบบกัดเข้าไปแล้วมันตัวแบบมันเหมือนแบบไข่แซลมอนอะ โป๊ะอย่างเงี้ย เออ มันแตก เอ้ยไม่เจ๋งเจ๋ง
แล้วมันมีน้ำข้างในปะ
อืม
เขาเรียกไข่มุกป๊อป
อะไรนะ
เขาเรียกไข่มุกป๊อป
แพนเดนป๊อป
ไข่มุกป๊อป
ออกไข่มุกป๊อป
มีขาวด้วย
ก็คือไม่ได้มาคาเฟ่นานไง อร่อยว่ะ เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี อร่อย ทาดา คือแกมาเที่ยวคาเฟ่ทั้งที พวกฉันก็สั่งหม้อแกงกินกันไง <laughs> ตามสไตล์อายุนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยนะคะ ที่หุ่นไล่กาเนี่ยค่ะ คือ มันช่วยทำให้ปิ่นเนี่ยค่ะ ได้ปลดปล่อยความเครียด หรือว่าปัญหาอะไรที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดีนะคะ พร้อมกับกาแฟส้มยูสุ แล้วก็ขนมที่มีรสชาติบางเบาที่เข้ากันดีเป็นอย่างมาก
เสร็จแล้วนะทุกคน โอ้โห แดดเริ่มมา ดีนะที่นั่งข้างใน <laughs> เกือบไปแล้ว
ไม่งั้นเราจะไหม้ตั้งแต่มื้อแรก
ตอนแรกอ่ะจะนั่งเนี่ย ตรงนี้ นี่นี่นี่ที่มีเบาะตรงนี้ <laughs> คือเขาก็ อุตส่าห์ใจดีนะ ก็คือแบบจะมีพัดลมประจำโต๊ะให้แต่ละตัวเลย ถ้าอากาศแบบร่มอะไรอย่างเงี้ย แบบตอนเช้าๆหน่อยก็ สวยอะ โอเคนะ นั่งแบบเป็นส่วนตัวดี แล้วก็ฟังเสียงรถไถนาไปพลางๆ
ก็ winter winter
เออเออเออ ก็แบบพอดีพอด
แต่ว่า winter ประเทศไทยเนาะ
ี ก็คือก็จะมีแค่สามฤดูอย่างที่มินลีบอก คือร้อน ร้อนมาก ร้อนชิบหาย นี่นะคะ ก็จะมีแบบทางเดินออกไปให้แบบ ถ่ายรูปได้ด้วย แล้วก็ฟังเสียงวิทน้ำไปด้วยในตัว <laughs> ก็คือกลางนากลางนา <laughs> คือกลางนาแกทุ่งนาเสียงวิทน้ำ <laughs> นี่ทุกคนก็จะมีวิวตรงนี้นะคะ ถ่ายรูปนะ นี่เป็นกระจงเป็นกระจก ดีงาม <laughs> แสงแดดและไอดิน กลิ่นโคลนสาบควาย <laughs> นู้นไปจนถึงตรงนู้น อ่ะเดี๋ยวลองไปกันโอ้ยกูก็เสียวแบบเดินแล้วก็ตกทางเดินเหมือนกันนะ <laughs> ทางเดินค่อนข้างแคบนะ ประมาณเมตรหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นช่วงแบบดำนาไง เนี่ยแหละบ้านฉัน โอ้ยถ้าตกไปนี่คือไม่อยากจะคิดเลยนะดูสิ ข้างทาง
นี่นะจ้ะจุดชมวิว เอ้ย จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง นี่ ก็คือต้องมาถ่ายนะ เป็นกระจกอะความเก๋คือตรงเนี้ย ดูดีความเป็นกระจกเนี้ย สวยงามว่ะ เหมือนลอยฟ้าอยู่อะ เอียงอะโลกเอียง โอ้ยวิสเบลว้ายเป็นกระจกว้าย ณจุดสูงสุดและที่แห่งนี้ก็คือที่นาของแม่หญิงปิ่น <laughs> ไม่ใช่ของใครก็ไม่รู้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปที่ถัดไปกันจ้า
ร้านนี้ชื่อว่าร้านฮอนนะคะ อยู่ในห้างท็อปแลนด์พลาซ่าจังหวัดพิษณุโลกค่ะ อยู่ติดกับ เค เอฟ ซี นะคะ เข้ามาเนี่ยค่ะ ร้านก็จะตกแต่งสไตล์มินิมอลดูแล้วสบายตาเรียบมากๆนะคะ เรียบหรูนะคะ ภายในเนี่ยค่ะก็จะมีเนี่ยค่ะการตกแต่งแบบนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มกาแฟรวมไปจนถึงขนมหวานต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเมนูน้ำแล้วก็เครื่องดื่ม ประมาณนี้นะคะ ดูไปงั้นแหละ เครื่องบดกาแฟคือปิ่นไม่กินกาแฟก็เลยไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งภายในนะคะ ร้านเนี่ยค่อนข้างที่จะ สวยมากนะคะ เรียบแต่สวย เออ ชื่อร้านฮอน แล้วปิ่นก็นั่งอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ ภายในก็จะมี เอ่อ ให้ถ่ายมุมให้ถ่ายรูปค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ นี่เป็นใบคิว แล้วนี่คือเมนูที่ปิ่นสั่งมาค่ะ ค่ะ เป็นโกโก้พันธุ์ไทยนะคะ แล้วก็ของเพื่อนก็จะเป็นกาแฟส้มยูสุนะคะ ส่วนของหวานก็จะเป็นครีมชีสเครมบรูเล่นะคะ กับอีกอันนึงเนี่ยปิ่นจำไม่ได้แล้ว แต่ออกแนวเป็น เอ่อ ขนมปังมีแครกเกอร์อยู่ข้างบนนะคะ แล้วข้างในก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ
คือเขามีหลอด <laughs> กูก็จะยกสดเลย อันนี้หลอดมึงนี่หลอดกู มึง มันหอมมาก มันดีอ่ะ มันหอมอ่ะ กูดูดหลอดแล้วนะ
ไม่เล็งอันเดียวกันอีกไม่ได้สิไม่มีใครไม่รู้กูก็เลยต้องถามอีกอย่างไง ยืนจ้องอยู่แบบ
อร่อยอ่ะ หอมอ่ะ เป็นโกโก้ไทยอ่ะ
เออมันเขียนไทย
อืม เมนูนี้ดีแนะนำ ว้า อืม นัว ดี
และนี่คือมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ก็จะมีการฉายภาพเนี่ยนะคะ ไปที่กำแพงนะคะ แล้วก็ออกแนวเป็นวานิลาสกายนะคะ แบบสวยมากนะคะ ถ่ายออกมาแล้วแบบโฮโลแกรมชิคๆเลยค่ะ เสร็จแล้วไปต่อร้านต่อไปกัน
แล้วก็มาถึงที่ที่สามนะทุกคน ชื่อร้านว่า Forest
ร้าน Far West นะคะ หาง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ถ้ามาจากแยกบ้านคลองนะคะ ตรงมาก่อนถึงเซ็นทรัลนะคะ ก็จะเจอตึกสีขาวสองชั้นแบบนี้นะคะ ตั้งอยู่แบบสวยสง่ามากๆเลยนะคะ ภายนอกเป็นสีขาวตกแต่งสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีจุดชมวิวค่อนข้างที่จะเยอะถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ อันนี้นะคะเข้ามาภายในร้านนะคะก็จะตกแต่งประมาณนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
พนักงานต้อนรับดีมาก ดิฉันก็ต้องการหามุมสงบค่ะ แล้วก็นี่นะคะก็จะมีทั้งเมนูที่เป็นอาหารคาวนะคะ แล้วก็ของหวาน
ตาแบบจะหลับแล้วไปสามที่ ก็คือไปคาเฟ่มาสามที่ไม่ควรทำ
ไม่ทำไมคนอื่นเขาทำได้อะหลายที่
โอ้ยกูอิ่ม คือกูกินจริงไง กูไม่ได้แบบไปชิม
ไม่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 ควรกินข้าวมาไง
อ๋อ กิน คือก่อนไปเที่ยวคาเฟ่ก็คือกินข้าวมาสองจาน กินข้าวเช้า แล้วก็คือแบบไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็คือตาจะปิดแล้วง่วงมาก
ไม่กินข้าวมาก็คืออาจจะได้ไง
ก็คือปริมาณการกินวันนี้กินเผื่อชาติหน้า ข้าวเช้าสองจาน แล้วเสร็จปุ๊บไปหุ่นไล่กา ก็กิน
ที่แรกมึงน้ำสองแก้ว
เออ กินกาแฟแก้วหนึ่ง แล้วก็ลิ้นจี่แก้วหนึ่ง แล้วก็หม้อแกง แล้วที่ถัดมาก็คือไปร้านคาเฟ่ฮอนใช่ไหม ก็มีอะไรวะ เคมโบเล่ เคมโบเล่ชีสเค้ก แล้วก็อะไรของมึงอะ นั่นแหละ <laughs> ขนมอีกอันหนึ่ง แล้วก็โกโก้แก้วหนึ่ง คือแบบอื้อหือจุกถึงนี่ แล้วเมื่อกี้ก็คือก่อนมาเนี่ยไป เค เอฟ ซี
ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน
ตัดเลี่ยนไป เค เอฟ ซี แล้วก็มาที่นี่ที่ที่สาม อย่าหาทำ ตอนนี้ปริมาณอาหารอยู่ถึงนี่แล้วนะ
ไม่ใช่อยู่ที่คอนะ คือนี่อยู่ถึงตาแล้ว
อ่ะละค่ะและนี่ก็เป็นคาเฟ่ที่สุดท้ายนะคะ ที่เราเอ่อมากันไหวนะ เพราะว่าตอนนี้กิน อิ่มมาจนถึงนี่คิวแล้วก็คือไม่ไหวแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นคาเฟ่สามคาเฟ่ที่อยู่ใกล้บ้านอีฉันนะคะ แล้วก็เป็นคาเฟ่ที่สวยมากนะคะ ใครที่มาเที่ยวพิษณุโลกนะคะ ก็อย่าลืมมาตามรอยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ ก่อนที่จะลากันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ ว่าคลิปใหม่ของเรามาแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ